กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่องประธานบริษัทนี้ฉันเคยวันไนท์ ตอนที่เก้าเผ่นหนีไปแล้ว อีธานหยุดหมุนปากกา รอยยิ้มบางอย่างมุมปากทำเอาโบนิตาเสียวสันหลังวาบจนอดไม่ได้ต้องยกมือลูบแขนตัวเอง ผมจะถามอีกครั้ง เพื่อนสนิทคุณอยู่ไหน อ่ะ เออ โบไม่ทราบจริงๆค่ะท่านประธานเดียยังไม่โทรมาหา เสียงปากกาเคาะลงโต๊ะทำงานเบี่ยงความสนใจให้โบนิตาหันไปจับจ้องปากการาคาแพงสีดำมันถูกท่านประธานร่างสูงใหญ่เคาะเป็นจังหวะคล้ายรอคอย บะโบ ถ้าโบทราบแล้วจะรีบแจ้งท่านประธานทันทีค่ะ ครึ่งชั่วโมง คะ อะไรนะคะท่านประธาน ผมให้เวลาคุณครึ่งชั่วโมง โบนิตาออกไปได้ โบนิตาแทบทะลึ่งตัวลืมมารยาทเธอผุดลุกจนเก้าอี้ลากไปด้านหลังผุนผันสับขาออกจากห้องเหงื่อโสมกายไม่รู้ตัว ไอเดียแกไปทำอะไรท่านประธาน โบนิตารีบควักโทรศัพท์ออกจากเสื้อสูทต่อสายหาเพื่อนรักขณะเดินไปทางห้องน้ำ ว่าไงโบ ฉันควรจะถามแกมากกว่าเดียว่าไง อะไรวะแกกระแทกเสียงใส่ฉันทำไมมีอะไรหรือเปล่าคนกำลังรีบ รีบรีบไปไหนแกจะหนีท่านประธานรูปหล่อไปไหน อะไรกันหงุดหงิดแต่เช้า หงุดหงิด คำว่าหงุดหงิด มันน้อยไปไอ้เดียแกเพิ่งทำให้ฉันต้องปะทะกับประธานของแกมา เขาไม่ใช่ประธานของฉัน นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือแกลาพักร้อนแล้ววิ่งแจ้นหนีโดยทิ้งให้ไอ้เพื่อนรักคนนี้รับหน้าฉันเกือบ บอกตรงๆเกือบเป็นลมไปแล้ว หมายความว่ายังไง เมื่อกี้ประธานเรียกฉันไปถามหาแก สายตางี้โอ้ยน่ากลัวเมื่อคืนแกไปทำอะไรเขาตอนออกไปเห็นจีจ๋ากันดี โบนิตามองตัวเองในกระจกห้องน้ำดวงตายังตื่นตระหนกจึงสลัดศีรษะเพื่อผ่อนคลาย ชะ ฉัน แค่ หลอกและจับเขามัดไว้ จากนั้นก็หนีออกมา ฮะ แกทำมัด เรื่องมันยาว พูดในโทรศัพท์คงไม่เหมาะมั้งโบ แล้วนี่แกอยู่ไหน บ้าน แต่กำลังจะไปภูเก็ตแล้ว ไปภูเก็ต แกลาพักร้อนกี่วัน หนึ่งเดือน ฮะ หนึ่งเดือน แค่นี้นะ ต้องไปแล้วเดี๋ยวไม่ทันเครื่อง ไอเดีย เดีย โบนิตาจ้องโทรศัพท์ที่เพื่อนรักวางสายไปแล้ว ก่อนเหลือบตามองตัวเองหน้ากระจก กลืนน้ำลายเอื้อก พาร่างอ่อนระโหยหมดแรงออกมาจากห้องน้ำ ขอแวะชงกาแฟ เรียกขวัญให้ตัวเองก่อนแล้วกัน สาวร่างเล็กลากขาเดินอ่อนเปี้ย ด้วยใจห่อเหี่ยว เข้าไปห้องชงกาแฟ พันชะงัก เมื่อพบกับคนที่ไม่ต้องการเจออีกคน เออ สวัสดีค่ะคุณอลัน
ครับ มาชงกาแฟเหมือนกันหรอครับ
ค่ะ ค่ะ เธอเดินตัวรีบเข้าไปในห้อง ขนาดไม่ใหญ่มากนัก สำหรับชงกาแฟในชั้นพนักงานระดับผู้บริหาร
คุณเคยลองยี่ห้อนี้หรือยังครับ คุณโบนิตา
มือเล็กสั่นเบา ยามได้ยินเสียงทุ้ม ยังค่ะ
งั้นผมชงให้นะครับ
โบนิตา แหงนศีรษะจ้องสบตาสีฟ้าจัด ที่กำลังพาวระยับ รอยยิ้มกว้างบนใบหน้าหล่ออย่างหนุ่มอเมริกัน ผมสีน้ำตาลอ่อน หวีปาดเรียบลงน้ำมัน และเสื้อสูทราคาแพง ดวงหน้าคนร่างเล็กขึ้นสีทันตา แล้วพยักหน้ารับอย่างช่วยเหลือเองไม่ได้ เสียงประตูเปิดปิดทำให้อีธานละสายตาจากหน้าต่าง ขณะยืนสูบซิการ์ครุ่นคิดเรื่องคืนก่อน
กาแฟสักหน่อยไหมครับเจ้านาย จะได้ลดอาการ เออ อาการงุ่นง่าน
อีธานหรี่ตามอง แล้วเบือนหน้ากลับไปยังถนนด้านล่าง อาลันจึงวางกาแฟไว้บนโต๊ะ ก่อนนั่งลงตรงข้าม
จะหงุดหงิดไปทำไมอีธาน ก็แค่โดนลอกคราบ
ฉันไม่ได้โดนลอกคราบ
ฮ่าฮ่า ไม่โดนลอกคราบ แล้วเรียกอะไรดี สภาพจากที่เห็น แก เปลือย แบบล่อนจ้อน น้องชายแกห้อยต่องแต่ง มือโดนมัดข้างหลัง นี่แกไปทำเอาท่าไหนให้คุณเดียหลอกแกได้
แม่ตัวแสบ อีธานพึมพำในลำคอ แล้วเดินกลับมานั่ง ขยี้ดับซิการ์ แล้วยกกาแฟขึ้นจิบ
เมื่อเช้า ฉันเรียกแม่คนเพื่อนเข้ามาถาม แต่ไม่ค่อยได้เรื่อง ป่านนี้ร้องไห้ไปแล้วมั้ง อืม โบนิตา น่ารักดี เฮ้อ คงจะแสบกันทั้งคู่ ไม่วะ ฉันว่าโบนิตาไม่เจ้าเล่ห์เหมือนคนของนาย เธออ่อนหวาน พูดเพราะ ตัวเล็ก และหน้าแดง ทำไม ดูท่าจะติดใจนะอลัน เออ ก็น่ารักดี ฉันถามมาให้แล้ว
อีธานโก่งคิ้วสูงทันทีเมื่อได้ยิน
ไปภูเก็ตหนึ่งเดือน รีสอร์ทส่วนตัว ซื้อไว้พักผ่อนหนึ่งหลัง ไปกันแค่ปีละครั้ง แต่บังเอิญว่ะ ดันเป็นรีสอร์ทในเครือเรา ภัทราพาราไดซ์ จองตั๋วเลย ขอวันนี้ แต่ฉันไม่ไปด้วยนะอีธาน ฉันมีเรื่องต้องจัดการกับคนเพื่อน
อีธานยกกาแฟขึ้นจิบ บนใบหน้าคมเข้ม แต้มรอยยิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่อลันมองแล้วขนลุก เพื่อนเขาคนนี้ช่างเป็นผู้ชายที่เจ้าคิดเจ้าแค้นเสียจริง คงไม่มีที่ไหนบนโลกนี้อีกแล้ว ที่ทำให้ซินเดียรู้สึกสงบและปลอดภัยเท่ากับที่นี่ ร่างระหง ยืนนิ่งบนชานระเบียงห้องพัก ที่ยื่นออกจากหน้าผาไปเล็กน้อย เบื้องล่างคือพื้นป่า เบื้องหน้าไกลออกไป คือทะเล และยามนี้ฝนกำลังตกพรำไม่หนักมากนัก เส้นสายละอองฝน เพียงให้เธอชื้นตัวเท่านั้น คงเป็นรูมเซอร์วิส เสียงอ่อนหวานเอ่ยคนเดียว แล้วเดินไปเปิดประตู บริกรนำรถเข็นอาหารจำนวนมากเข้ามา เชิญค่ะ ซินเดียถอยหลัง เปิดประตูกว้าง ให้บริกรโรงแรมเข้ามาในห้อง เรียบร้อยค่ะมาดาม ต้องการเพิ่มเติมโทรสั่งได้ตลอดนะคะ ครัวเราปิดสามทุ่มค่ะ ค่ะ คงไม่ต้องการอะไรแล้ว นี่สั่งมาเผื่อถึงพรุ่งนี้เช้า อ้อ นี่ทิปค่ะ
บริกร
ไหว้งดงาม รับทิปแบงค์ร้อยสามใบ ยิ้มหวานกว่าเดิม ขอให้มาดามมีความสุขในวันพักผ่อนนะคะ แน่นอนค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ซินเดียเดินกลับไปยังรถเข็น เลือกหยิบแชมเปญราคาแพง ที่เธอจงใจสั่งมาเป็นพิเศษเพื่อฉลอง ดวงหน้าหวานยิ้มกว้าง รินน้ำสีเหลืองทองลงแก้วทรงสูง ก่อนยกขึ้นชูไปทางระเบียง
แด่อีธาน
มือเล็กเรียว ยกแก้วขึ้นกระดกรวดเดียวหมด ก่อนรินให้ตัวเองใหม่ พางเดินไปด้วยยังระเบียงด้านหน้า หย่อนสะโพกบนโซฟานุ่มข้างอ่างจากุชชี่ วางขวดแชมเปญบนพื้นระเบียง แล้วจึงยกแก้วเครื่องดื่มน้ำสีทองรสแรง หวาน หอม ซ่า ยิ้มมุมปากอีกครั้ง
ใช่แล้ว อีธาน ฉันมันตัวแสบ
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องฟังนิยายรักพริมริน